これから君たちに我らがヒーローウルトラマンを紹介しよう。
โอไฮโอโกไซมัส
おはようございますสวัสดีครับทามพี่ความทรัพย์สุขฉายาครับ
สวัสดีค่ะ กวางปิยพรอินทศรค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณอยู่กับเราในรายการ SDU Today ครับ
SDU Today ค่ะ
ในวันนี้ทางรายการพาคุณผู้ชมมาอยู่ในงานเทศกาลอาหารญี่ปุ่น
ซึ่งจัดขึ้นโดยอาจารย์และนักศึกษาโปรแกรมอุตสาหกรรมอาหารและการบริการค่ะ
บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมภาพตัวอย่างกันเลยนะครับ ภายในงานนะครับ มีเมนูหลากหลายนะครับ เป็นของยอดนิยมนะครับจากเกาะญี่ปุ่นนะครับ มาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เลือกชมเลือกชิมกันเลยนะครับ ไปที่ร้านแรกกันเลยนะครับ ร้านเกี๊ยวซ่าครับ
ชาวจีนเชื่อว่าเกี๊ยวถือกำเนิดในสมัยราชวงศ์ฮั่นโดยแพทย์ชื่อจางจ้งจิง ซึ่งต้องการจะรักษาชาวบ้าน บริเวณริมฝั่งแม่น้ำไปเหอที่มีอาการหูเปื่อย เพราะอากาศหนาว จึงนำยาพริกและก็เนื้อแกะหั่นละเอียดมาต้มและห่อด้วยแผ่นแป้ง ถ้าใครเห็นว่าเกี๊ยวซ่าที่เราทานมีลักษณะคล้ายใบหูก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับ เพราะจางจ้งจิงตั้งใจทำเพื่อแก้เคล็ดโรคหูเปื่อยนั่นเอง
ตอนนี้ก็อยู่กับเชฟประจำร้านเกี๊ยวซ่าค่ะ คุณผู้ชม เชฟคะเกี๊ยวซ่านี่ทำยากปะคะ
ก็ไม่ยากนะคะวิธีการทำก็ง่ายๆนะคะถ้าเกิดเรารู้วิธีการทำเนี่ยมันก็สามารถทำเองในบ้านกันได้เลย
อ่าเหรอคะ
นะคะ ส่วนวิธีการทำเนี่ยหลักๆก็คืออยู่ที่ไส้นะคะแล้วก็อยู่ที่ตัวแป้งในส่วนผสมของไส้ก็จะมีหมูสับนะคะหลักๆก็ใช้เนื้อหมูเราอาจจะเปลี่ยนเป็นกุ้งไก่อะไรก็ได้นะคะแต่วันนี้ร้านของเราเนี่ยทำเป็นเนื้อหมู
ค่ะ อืม
นะคะในส่วนผสมของไส้ก็จะมีผักที่ต่างๆด้วยก็คือหอมใหญ่ใบกุ้ยช่ายกะหล่ำปีนะคะผักเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความหวานแล้วก็เพิ่มรสชาติกับไส้เกี๊ยวซ่านะคะ
ค่ะ
ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีจำพวกเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็โชยุนะคะ
ค่ะ
ในการทำไส้เราก็นวดผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนแล้วก็แช่เย็นเอาไว้นะคะส่วนแป้งเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วในส่วนผสมของตัวแป้งแผ่นเกี๊ยวซ่าเนี่ยจะมีส่วนประกอบไปด้วยแป้งสาลีน้ำตาลเกลือแล้วก็น้ำนะคะ แต่ว่าวันนี้ทางร้านจะใช้ในเป็นแผ่นแป้งสำเร็จ เมื่อเราห่อ แผ่นเกี๊ยวจนได้รูปแล้วใช่ไหมคะเราเอาไปทอดโดยวิธีการใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยใส่เกี๊ยวลงไปเราก็ใส่น้ำแล้วเราก็ปิดฝาเอาไว้รอจนกว่าจะน้ำแห้งนะคะวิธีการนี้เราเรียกว่าการดมเกี๊ยว
ค่ะ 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 อ่าดมเกี๊ยว
นะคะเมื่อน้ำแห้งแล้วเราสามารถเปิดดูได้ว่าข้างใต้เนี่ยมันเหลืองทองหรือยังถ้ามันเหลืองทองแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็อาจจะราดน้ำมันงาเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอม
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเชฟมากนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ซากุระค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านยากิโซบะนะครับ อาหารยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งของชาวญี่ปุ่นครับ
นอกจากเส้นโซบะที่นำมาใช้ทำยากิโซบะแล้ว ญี่ปุ่นยังมีเมนูเส้นอีกหลากหลายเมนู อาทิเช่น อูด้ง ราเมง โซเมง ฮิมายุกิ และชิราทากิ ซึ่งแต่ละอย่างก็มีการใช้วัตถุดิบและการผลิตที่แตกต่างกันไป แต่รู้ไหมครับว่าอาหารเส้นที่คนญี่ปุ่นภาคภูมิใจมากที่สุด กลับกลายเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งช่วยชีวิตคนญี่ปุ่นไว้มากมาย ในช่วงอาหารขาดแคลนสมัยสงครามโลกครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเชฟประจำร้านยากิโซบะนะครับครับอยากให้เชฟเล่าให้ฟังนะครับว่ารายละเอียดของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับยากิโซบะนะครับก็ดูง่ายๆเลยเนี่ยเราจะเป็นอาหารประเภทเส้นนะครับ แล้วเราก็จะมีการผัด
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีพวกผักนะครับ ก็มีเช่นผักนะครับก็จะมีผักที่แครอท แล้วก็มี
อ๋อ
ผักกะหล่ำนะครับ
กะหล่ำปีอ๋อครับ
แล้วก็มีหมู
ครับ
แล้วก็มีขิง ครับขิงดองแล้วก็จะมีลูกชิ้น
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
ที่เด็ดคือเราจะมีน้ำซอสของเรา
อ๋อน้ำซอสนี่ปรุงเองใช่ป่ะครับ
ครับปรุงเองครับก็จะมีพวกใส่ผงโชยุน้ำมันหอยแล้วก็ซอสทงคัตสึ
อ๋อ ครับ ครับเรียกได้ว่าใช้วัตถุดิบเนี่ยโดยตรงจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ
ครับ แน่นอนครับ
ขอบคุณเชฟมากนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับยากิโซบะภายในวันนี้นะครับ
ค่ะข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ
แกงกะหรี่เป็นอาหารประจำครอบครัวญี่ปุ่นที่ทำง่ายและก็ใช้เวลาไม่นาน แถมยังมีรสชาติกลมกล่อม ถ้ามีเวลาสามารถทำแกงกะหรี่เตรียมไว้ล่วงหน้าได้ หากได้ข้าวสวยร้อนๆแต่งหน้าด้วยหมูทอดไก่ทอด แล้วราดด้วยน้ำแกงกะหรี่เข้มข้น อร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้กวางก็อยู่กับเชฟข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ เชฟคะข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเป็นยังไงคะ
ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นำก้อนแกงกะหรี่นะคะ มาละลายแล้วก็มาผัดกับพวกผักต่างๆนะคะเช่นแครอทแล้วก็มันฝรั่งแล้วก็เครื่องเทศต่างๆ เสร็จแล้วเราก็นำลงไปคนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะราดข้าวค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูค่ะโปะหน้าแล้วก็วางด้วยสาหร่าย อันนี้คือข้าวแกงกะหรี่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณเชฟมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงปลาคาร์ฟนะครับสัญลักษณ์แห่งความโชคดีของชาวญี่ปุ่นครับ ไก่ย่างเทริยากิครับ
รู้หรือเปล่าครับว่าไก่ย่างเทริยากิเป็นเมนูอาหารญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดในอเมริกา แต่ที่น่าทึ่งจริงๆก็คือมันถือกำเนิดในประเทศอเมริกานั่นเองครับ เพราะเมื่อมีการค้นคว้าถึงที่มาของซอสเทริยากิ ก็จะเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มผู้อพยพชาวญี่ปุ่นบนหมู่เกาะฮาวายที่คิดค้นซอสสูตรพิเศษที่ใช้ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของฮาวายซึ่งก็คือน้ำสับปะรดจนกลายเป็นซอสเทริยากิที่คนทั้งโลกนิยมกันครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเชฟแล้วนะครับเชฟครับไก่ย่างเทริยากิเนี่ยมีขั้นตอนการทำแล้วก็มีส่วนประกอบวัตถุปรุงแต่งยังไงบ้างครับ
ที่การเตรียมนะคะก็คือมีไก่มีพริกระฆังนะคะแล้วก็มีต้นหอม
ครับ อืม ครับครับ
สำหรับน้ำซอสที่จะต้องหมักไก่นะคะก็คือมีน้ำซุปดาชินะคะแล้วก็โชยุนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็เอามาเคี่ยวประมาณ40นาที
ครับผม
หลังจากนั้นก็เอาไปหมักในตัวเนื้อไก่
อ่าครับ
ประมาณ2-3ชั่วโมงก็ได้ค่ะ
มีเทคนิคหรือขั้นตอนอย่างไรบ้างครับในการย่างไก่เทริยากิครับ
ก็คือตอนเราเสียบไม้นะคะคือเอาไก่มาเสียบไม้เสียบไม้เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำซอสที่เราหมักหรือว่าเราเคี่ยวไว้เอามา
ครับ คือมาทำให้น้ำซอสเนี่ยผูกเนื้อไก่
ใช่ค่ะ
เพื่อว่าจะช่วยทำไม่ให้มันติด
ให้เพิ่มสีสัน
ใช่ครับแล้วก็ไม่ให้ติดกับตะแกรงที่เตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ขอขอบคุณเชฟมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับไก่เทริยากิในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบ
เทนด้งข้าวหน้าเทมปุระค่ะ คุณผู้ชม
โดยปกติแล้วน้ำจิ้มเทมปุระจะเป็นซอสโชยุผสมกับหัวไชเท้าขูดละเอียด แต่รู้หรือไม่ครับว่าร้านเทมปุระชื่อดังของญี่ปุ่นหลายร้านเสิร์ฟเทมปุระกับเกลือ เพราะเกลือทะเลที่มีรสเค็มตามธรรมชาติจะช่วยตัดความมันของเทมปุระและยังช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากขึ้นอีกด้วย รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมนำไปทดลองทานกันดูครับ
และตอนนี้กวางก็อยู่กับเชฟประจำร้านเทนด้งค่ะ เนี่ยข้าวหน้าเทนด้งนี่ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ เป็นยังไง
ข้าวเทนด้งคือข้าวเทมปุระที่จะมีหน้าต่างๆ เช่นหน้ากุ้ง หน้าไก่ หน้าหมู แล้วก็ผักประเภทต่างๆ เช่นฟักทอง ข้าวโพดอ่อน ชุบกับแป้งแล้วก็ทอดให้มีสีเหลืองจนน่าทานนะคะ แล้วก็นำมาประดับตกแต่งกับข้าวญี่ปุ่นที่เราหุงไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทานกับซอสญี่ปุ่น
และตอนนี้ก็ขอขอบคุณเชฟมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับแล้วก็มาอยู่ที่ร้านทาโกยากินะครับ
ทาโกยากิก็คือขนมครกญี่ปุ่นลูกกลมๆนั่นเอง โดยในแต่ละร้านก็จะมีการพลิกแพลงสูตรต่างๆ และส่วนผสมที่แตกต่างกันออกไป เพื่อให้ได้รสชาติเฉพาะตัว อาทิเช่น ใส่กะหล่ำปลี ใส่ชีส หรือแม้แต่ใส่น้ำซุปก็มี แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกร้านต้องใส่เหมือนกันก็คือปลาหมึก เพราะคำว่าทาโกะจากทาโกยากินั้นแปลว่าปลาหมึกนั่นเองครับ
เชฟครับทาโกยากินี่คืออะไรครับแล้วก็มีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับ
ก็จะมีแป้งนะคะแล้วก็ส่วนประกอบหลักๆ ก็จะมีหอมญี่ปุ่น แล้วก็ปลาหมึกยักษ์นะคะ แล้วก็ ขิงแล้วก็ปลาโอกุ้งแห้งอะค่ะ เราก็จะนำแป้งอะค่ะมาเทใส่พิมพ์อะค่ะแล้วก็
อืมครับครับ
รอให้แป้งเซ็ตตัวเราก็จะมาแบบทำให้มันเป็นลูกๆเนี้ยค่ะ
ครับ
พอเสร็จแล้วเราก็ จะเสิร์ฟคู่กับ ซอสของมันแล้วก็มีมายองเนสเนี้ยค่ะ
อืมครับก็คืออย่างเงี้ยผมเห็นมีเทคนิคใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในขั้นตอนการทำให้มันสุกนะครับเราก็ใช้น้ำมันใช่ไหมครับปะพรม
ค่ะใช้น้ำมันค่ะไม่ให้มันติดกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่เพื่อไม่ให้ติดกันอ๋อนี่คือเทคนิคนะครับอีกอย่างหนึ่งของการทำทาโกยากินะครับ ขอบคุณเชฟมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับในการทำทาโกยากิในวันนี้ขอบคุณมากครับ ถ้านึกถึงอาหารญี่ปุ่นแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือซูชินะครับ
ซูชิหรือข้าวปั้นหน้าปลาดิบที่ดูจะเป็นอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่น แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่าอาหารชนิดนี้อาจจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเราก็ได้ เพราะเมื่อนักประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นไปค้นคว้าเรื่องของซูชิ ปรากฏว่าซูชิในยุคแรกนั้นก็คือการทานข้าวกับปลาหมัก ซึ่งญี่ปุ่นรับวัฒนธรรมดังกล่าวไปจากดินแดนริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งก็คือประเทศไทยและลาวนี่เอง เห็นท่าว่าประเทศไทยคงต้องเชิดชูปลาส้มปลาร้าเป็นอาหารประจำชาติบ้างแล้วล่ะครับ
นี้เราก็อยู่กับเชฟประจำร้านซูชินะครับเชฟครับวันนี้มีซูชิหน้าอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างครับ
ครับก็มีหน้าทามาโก้นะครับคานิคาม่าครับแล้วก็มีแคลิฟอร์เนีย
ครับ
แคลิฟอร์เนียนี่ก็ทำง่ายๆนะครับ
ครับ
ทำโดยวิธีการเอาข้าวไปหุงแล้วก็มาผสมกับน้ำข้าวซูชินะครับ
อืมครับครับ
แล้วก็โรยด้วย ข้าวแล้วก็งารอบนอกนะครับ
ครับ
แล้วก็มีแตงกวาปูอัดแล้วก็ไข่หวานอยู่ข้างในครับ
น่าทานมากเลยนะครับ
ครับผม
ครับครับแล้วนี่หน้าอะไรครับ
อันนี้จะเป็นหน้าไข่กุ้งนะครับไข่กุ้งแต่เป็นสีดำ
อ๋อครับครับมีเทคนิคในการทำซูชิให้น่าทานแล้วก็ออกมาดูดีอย่างไรบ้างครับ
ครับอย่างแรกก็คือข้าวนะครับ ข้าวนี่ต้องแช่พอดีแล้วก็หุงมาพอดีนะครับแล้วก็น้ำส้มข้าวนี่ต้องพอดีกับข้าวนะครับ
ครับ อืม ครับครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเน้นก็คือสีสันของอาหารนะครับคือจะเน้น
อ๋อครับ
สีสันของอาหารมากกว่า แล้วความสดความสะอาดครับ
ต้องขอบคุณเชฟมากนะครับที่ให้รายละเอียดแล้วก็ความรู้นะครับเกี่ยวกับการทำซูชิหน้าต่างๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอโคโนมิยากินะครับหรือพิซซ่าญี่ปุ่นนั่นเองครับ
พิซซ่าญี่ปุ่นหรือเรียกตามภาษาญี่ปุ่นคือโอโคโนมิยากิ โดยโคโนมิแปลว่าชอบ ส่วนยากิแปลว่าปิ้งย่าง จึงแปลออกมาว่าการปิ้งย่างในสิ่งที่ชอบ ร้านที่ขายโอโคโนมิยากิในญี่ปุ่น จึงเป็นร้านที่ลูกค้าจะต้องทำเอง เพราะจะได้แต่สิ่งที่เราชอบไงล่ะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเชฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามเชฟกันเลยนะครับว่าพิซซ่าญี่ปุ่นเนี่ยมีขั้นตอนการทำแล้วก็มีเครื่องปรุงมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะคะไข่ไก่
ครับ อืม
กะหล่ำปี เบคอน
ครับ ครับ
แล้วก็ปลาหมึกกุ้ง ดาชิ
ครับ
นะคะ ดาชินี่เป็นน้ำซุปค่ะ
อ๋อ
ในการทอดนะคะ เราก็จะนำเบคอนนะคะใส่ลงไปในกระทะก่อน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมทั้งหมดที่เราผสมไว้
อ๋อก็คือเบคอนเนี่ยจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วเราก็เอาฝาปิดไว้สักนิดนึงเพื่อให้มันระอุใช้ไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรงค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ
อ๋อก็คือเบคอนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยพอกลับด้านขึ้นมาปุ๊บก็จะอยู่ด้านบนอ๋อครับครับ
ก็จะอยู่ด้านบนใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องหั่นตกแต่งแล้วก็ราดหน้าด้วยซอสโอโคโนมิยากินะคะ แล้วก็มายองเนสปลาโอ แล้วก็สาหร่ายค่ะ
ครับ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เราก็ต้องขอขอบคุณเชฟนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอาจารย์โปรแกรมทั้งสองท่านแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ผมณัฐพงษ์ธีรนันทพิชิตครับ
ผมนครแซ่ศรีครับ
เล่าเกี่ยวกับวัตถุประสงค์นะครับในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับก็ในเบื้องต้นนะครับรายวิชาเนี่ยเป็นรายวิชาอาหารญี่ปุ่นเบื้องต้นนะครับเรามีการเรียนการสอนกันในห้องเรียนแล้วนะครับเราก็อยากให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็อาศัยการบูรณาการนะครับในการนำวิชาเรียนในห้องปฏิบัติการเนี่ยออกสู่
ครับ
ตลาดนะครับ โดยให้จำลองเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับจำลองขึ้นนะครับ โดยเรามีทั้งหมด 4 ตอนเรียนนะครับ ตอนเรียนละ2อย่างก็จะได้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งหมด 8 อย่างนะครับซึ่งการจัดการเรียนการสอนเนี่ยในห้องเรียนยังไม่พอนะครับ
ครับ
เราก็ออกมา ทำงานจริงนะครับในสถานที่จำลองนะครับ ซึ่งให้นักเรียนเน้นการทำงานกันเป็นทีมนะครับ แล้วก็คุยกันว่าจะมีการประชาสัมพันธ์แบบไหนนะครับขายอาหารญี่ปุ่นอย่างไรเพื่อให้งานออกมาได้ดีที่สุดนะครับในเบื้องต้น
ครับแล้วก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ได้มีการเรียนนะครับแล้วก็เล่นไปด้วยกันนะครับหรือ play และ learn นะครับเพื่อเพลินนะครับจนเกิดทักษะของการเรียนรู้แล้วก็จดจำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้ครับ
ครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับทางรายการก็ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมากล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ดีครับ เป็นไงบ้างครับคุณกวางวันนี้เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นวันนี้นะครับอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
หวังว่าคงถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับ
ต้องขอลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย